ลงมานี่นี่ปวดอยู่นี่
โอ้เตเตเตสบายโอ้เตสบายเตสบายมาอูมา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 โอมา
นะ
ใส่คาถาตาขายทองคำพระปริศให้หลายรอบหมายถึงพระอาทิตย์ขึ้น7 ดวงแล้วมี เหมือนกับว่ามีปกป้องมาคุ้มครองเรียบร้อยแล้ว นะคะกันปิดทุกอย่างไป
สาธุค่ะ
อ่ะ อาการเป็นยังไงคุณแม่ตอนเป่ารอบสองอ่ะ
เป่าสองวิ่ง
มันวิ่ง
วิ่ง
อืม
มันเป็นจากตรงนี้แล้ววิ่งขึ้นนี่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 มานี่
อืม
แล้วก็ลงมาบ่านี่
อ่า
แล้วก็ลงไปแถบนี้
อ่าลงไปแถบนี้
จ้ะ
เออ ออกไปแล้วนะออกไปเท้า
จ้ะ
เมื่อกี้มีหมามาหอนอยู่ตรงนี้แล้วเขามันก็ไปด้วยกันหมดแล้ว
อ่า
เมื่อกี้หมามาหอน
ใช่ไหม มีหมาหอนเนี่ยดูสิ
หมาหอนตอนกลางวันแล้วมันก็ไปแล้วหนู
มันไม่เค
เออมันแปลกไหม
นะ
ยมีหมาหอนกลางวัน
เออ
เมื่อคืนนี้อาจารย์ต้นแกบอกว่าจะมีเคสแปลกมาที่นี่เพราะหมาหอนไม่หยุด
อ่า
แล้วก็เจอจริงๆ
อ๋อ
แกนอนอยู่ตรงเนี้ย
แกนอนอยู่ตรงนี้นะคะหมอต้น
เออ
แกบอกพรุ่งนี้จะมีเคสไป
ใช่ค่ะเมื่อกี้หมาก็มาแล้วหมาก็ไปเลย
เออหอนแล้วก็ไป
ใช่
อ่า อ่าอ่า
เกี่ยวกันไหมที่เราคล้อง
ฮะ ของอะไร
ค่ะ
ดีแล้วของอันนั้นน่ะ
เชิญเลยค่ะ
ไม่เป็นไร
ค่ะสวัสดีค่ะ
ได้มาจากไหนล่ะ
ไปคุณไป
อ๋อ
เราไปหาคุณหมอ
ก็ของลูกของเต้า
อืม ก็เหรียญรอเก้าก็ดี
หายนะคะ
มีชุดด้วย
แต่ไอ้สิ่งที่เกาะมาเนี่ย มันไม่ดี ที่มันแฝงมาเนี่ย
ใช่
ตัวไว้ค่ะ
นี่ไม่ได้ทีหลัง
อืม
ที่เป็นนี่เป็นมาก่อน
อืม
มันเกาะอยู่สองที่นะที่มันเกาะเลยเกาะตรงนี้เกาะตรงนี้แล้วก็เกาะ
ครับ อืม
ทั้ง3 อันเลย
สะบักตรงนี้
อ่า
เกาะเหมือนมือเกาะเงี้ย
อ่า อืม เบาขึ้นไหมเนี่ยตอนเนี้ย
จ้ะเบาขึ้น
อืม
ก็แกเดินคล่องขึ้นอยู่แล้วเนี่ย
มันหายไป หายซะหายซะ
อ่า
หมดเคราะห์หมดเข็ญหมดเวรหมดกรรมต่างคนต่างไปเนาะทางใครทางมัน
อืม
มาอะไรกันนักหนานักหนาโหสิกรรมกันมาเนาะ อยากจะทำบุญให้ เออ หายเจ็บหายปวด มา
เบาลงประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คุณแม่
เกือบครึ่งแล้วล่ะ
เกือบครึ่ง อืม มันเกาะมานานเนาะ
นานแล้วไปอาบน้ำมนต์ที่วัดหลวงพ่อที่ใกล้ๆบ้านเพชรบูรณ์ ไปอาบอยู่3 วัน หลวงพ่อบอกสู้ไม่ไหว อย่างนี้ต้องจับใส่หม้อรอถ่วงน้ำ
อืม
หลวงพ่อ
หลวงพ่อยังบอกสู้ไม่ไหว
สู้ไม่ไหว
<laughs>
ต้องจับถ่วงน้ำบอกมันอยู่ในเนื้อในกระดูกเรา
เออ
แกบอกมันแทรกซึม
อืม
เราก็ไม่รู้เนาะ
อืม
แบบเนี้ยจะเป็น
ไม่เป็นไรมันถูกขับออกไปแล้วถ้ามันวิ่งลงไปเท้ามันก็ออกแหละ
ใช่ มันวิ่งลงวิ่งลงเมื่อกี้เนี่ย
ใช่
มันวิ่งจูดลง
อืม